เอาไข่มาตอกกัน
ห่มผ้าห่มผ้าด้วย ห่มผ้าห่มผ้า
เจ้าของบ้านกับฝัน
เออก็ค่อยๆฝันดอก
ค่อยๆฝัน ฝันดีๆเด้อ ฝันดีๆเด้อพ่อพามเอ้ย
เปานอนเปานอน
ขันดอก ให้โดนๆแน่ไก่บ่จังค่อยขัน
เออ
เอาไปแล้ว อยู่กันแล้วของ
ได้เวลาใกล้ขันไป
แล้วเจ้าเล่าให้มันฮ้อนฮ้อนจักหน่อยก็ตัว
ให้ว่านอน
นั่น
ไปได้ยินแล้วที่นั่น
คือเขียนถอย ไปยึดไหน โอ้ยกันมาเขาไปไปพาดนั่นแหละนี่เดียวจะดิ นี่นี่กูก็ไม่ได้
เอา มันตีแจ้งแล้วเด้อใกล้สิขันแล้ว เออ โอ้ โอ้ยแจ้งแล้ว แจ้งแล้วเนาะพ่อพามเอ้ยฝันดีบ่เนาะ
โอ้ยเจ้าของบ้านฝัน
ไอ้เป็นแต่ยาก
เดี๋ยว
ไอ้มันหันเป็น
ฝันบ่ฝันหรอกเจ้าของบ้านฝัน
เออเจ้าของบ้านฝัน
เจ้าของบ้านฝันว่านอนที่นี่ฝันดีมีลา
ฝนตกว่าเดี๋ยว
ถ้าไปอยู่บ้านหันเนี่ยหาแล้ว
ฝันให้แต่เฮา
เออ
เบิดกระบวนแล้วคนเมียเบิดไปหอยมันมานั่งแน่น้อยจุงแขนเขาบ้านนอน
อ่าโอเค
ฝันดี
โอ้ฝันดีด้วยนะฝันมีตัวมีลา
นะ
ฝันแล้วฝันดี